ดเห็ดสมองออกแล้วเด้อ ไปเลาะเจอ จ้าจ้า เอ็ดก็เห็นคือกันจ้ะมื้อนี้ ลงไลฟ์อยู่แป๊บหนึ่งเห็ดสมองงัวบัดทีนี้บ่เก็บจ้ะเพราะมันเป็นที่สงวนเพิ่นเป็นป่าสงวนก็เลยบ่ได้เก็บจ้ะ ขอบคุณสติกเกอร์จากพี่เอิญและขอบคุณสติกเกอร์จากพี่เจนจิล่าจ้ะขอบคุณมากมายก่ายกองจ้าขอบคุณพเนินเทินทึกจ้ะขอบคุณเยอะแยะจ้า อันไปป่ามาก็บ่ทันได้อันเขาเอิ้นหยังเนาะบ่ทันได้อาบน้ำดอกจ้าดีนะมันบ่ร้อนถ้าแม่นมันร้อนคือสิเน่าในแล้ว มันบ่ร้อนดูฝนตกมันหนาว ขอบคุณสติกเกอร์จากพี่เจนจิล่าจ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณสติกเกอร์รูป YouTube นะจ๊ะกับรูปลูกแก้ววิเศษ สู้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 ว่าซั่นว่า ขอบคุณสติกเกอร์อาม่าหัวเราะ ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ โอ้ยบรรยากาศมื้อนี้เนี่ยจักแนวใดดอก มื้อนี้บรรยากาศน่านอน บรรยากาศน่าทำลูก บรรยากาศข้าวใหม่ปลามัน พี่อุดรว่าหนาวกันบ่ครับอยู่เมืองนอกก็หนาวจ้าหนาวหนาวอยู่หนาวอยู่ แต่ช่วงนี้ก็บ่ปานใดดอกจ้ามันบ่แม่นช่วงหน้าหิมะแล้วมันจะเข้าคาบเกี่ยว เข้าช่วงหน้าร้อนแล้วจ้า อันเมืองไทยนี่คือได้ยินว่าร้อนจนประหลอดสิแตกแม่นบ่พี่อุดร ขอบคุณสติกเกอร์จากพี่เจนจิรารัวๆจ้า เว้าเลยครับผมไปส่งกาแฟเป็นหนึ่งส่งมาเผื่อแหน่จ้าจักแก้วหนึ่ง ขอบคุณสติกเกอร์ หัวใจบวกๆขอบคุณหลังคาบ้าน YouTube นะจ๊ะจากพี่เจนจิราขอบคุณสติกเกอร์ แมวเหมียว แมวเหมียว แมวเหมียวกับอีโมจิสู้ๆนะจ๊ะ จากพี่เจนจิราจ้า โอ้ยอย่าว่าเด้ออ่านบ่ค่อยคล่องอ่านบ่ค่อยนี่ปานใดจ้ะมันเป็นเบลอๆเป็นเม่อๆเป็นอันสโลสเลจั่งใดเนาะกล้องมื้อนี้แหมมันเป็นเอ๋อเหลอคือคนบ่หือยับออกอีกจักหน่อยกันน่ะพี่เจนจิราบอกอันพี่อุดรบอกว่าอันเพื่อนำแน่จ้ากาแฟนั่นเพื่อนำแน่ขอบคุณสติกเกอร์จุ๊บจุ๊บจุ๊บจวบจากพี่เจนจิราจ้า ขอบคุณสติกเกอร์แก้ว แก้วน้ำจ้าเติมเต็มแก้วน้ำให้กันขอบคุณสติกเกอร์อีโมจิน่ารักน่ารักเด้อจ้าเด้อจากพี่เจนจิราเนาะพี่เจนจิราก็ส่งหัวใจรูปหัวใจ Wi-Fi มาอีโมจิน่ารักน่ารักตะมุตะมิอารมณ์เจาะมาจ้า ขอบคุณ ขอบคุณจ้า ขอบคุณใจจากใจจริง ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาแวะชม ขอบคุณพี่ๆที่ไม่คอมเมนต์ ไม่แสดงตัวตนด้วยจ้า ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจจ้า ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณมากมายก่ายกอง ขอบคุณพี่เจนจิรา สติกเกอร์รัวๆมาเลยจ้า วันนี้วันที่ 1 วันแรงงาน พรุ่งนี้ก็จะเริ่มทำงานกัน คนขึ้นไลฟ์น้อย หรือว่าเราขึ้นไลฟ์ดึกก็ไม่รู้นะ ตอนนี้ 2 ทุ่มแล้ว พี่ๆก็จะเริ่มเข้าบ้านนอน เพื่อที่จะเริ่มทำงานพรุ่งนี้แล้วมั้งนี่ ทางนี้ก็สิขอขึ้นจักประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 2 ชั่วโมง เว้าโมโหม่วนกันได้จ้ะ มันบ่ทันได้ค่ำปานใด ยังพอสู้ไหวอยู่ จักหน่อยก็สิได้เข้าไปอาบน้ำ อาบน้ำ อาบหนอง กินนมนอนตั๊ว
Låg ju.